จำนวนสามครั้งที่อำเภอพะชีจังหวัดนครศรีธรรมราอำเภอบ้านค่ายจังหวัดประยองในพ่วงเดือนตุภาพคมเมษายนและพสษภานคมที่ผ่านมา i right. ที่เด่นจุดที่ว่ามีการวอะไรที่เป็นที่ที่พบว่าเป็นเรื่องราวีา มันมีข้อมูลว่าที่มีการวางเพลิงนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าต้องการที่จะทำลายสารเคมีเพื่อไม่ไปทําลายแบบถูกต้องแต่ว่าใช้วิธีในการเผาเนี้ยครับเพื่อให้ง่ายตอนนี้เรามีข้อมูลในส่วนนี้ไหมครับ